สวัสดีค่ะ พบกับ Mini Money อีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่เราหายกันไปหลายวันเพราะติดภารกิจนะคะ ก็กลับมาวันนี้เราจะมานำเสนอเว็บไซต์สำหรับเคลมฟรี Dogecoin นะคะ ซึ่งเป็นการเคลมที่ได้เยอะมากๆ แล้วก็ทำได้ทั้งในมือถือแล้วก็ในคอมนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ติดตามหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าบางช่วง Mini Money อาจจะติดภารกิจส่วนตัวนะคะ หรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขเว็บไซต์หรือว่าแอปต่างๆที่ Mini Money นำเสนอไปเนี่ย ทุกอย่าง Mini Money จะโพสต์ไว้ในชุมชนของ YouTube นะคะ หรือไม่ก็ไปโพสต์ไว้ในเพจ Facebook ของ Mini Money นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ไม่ติดตามเนี่ย แนะนำให้กดติดตามนะคะ จะได้รู้ความเคลื่อนไหวหลายๆอย่างด้วยนะคะ เอาล่ะ กดลิงก์ที่แนบไว้ข้างล่างนะคะ กดเข้ามาก็จะเจอเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้ เว็บนี้เคลม Dogecoin นะคะ 400,000 กว่าซาโตชินะคะ ซึ่งแต่ละครั้งเนี่ยจะไม่เท่ากัน เพราะว่าเขาเคลมเป็นยอดเงินว่า 0.001 ดอลลาร์นะคะ ก็คือณอัตราแลกเปลี่ยนแต่ละครั้งเนี่ยมันจะไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ไม่เท่ากัน หลายคนอาจจะแบบแปลกใจที่ทำไมมันไม่เหมือนกัน บางคนได้น้อย บางคนได้เยอะ อันนี้แล้วแต่ช่วงนะคะ แล้วแต่อัตราแลกเปลี่ยนนะคะ เคลมเข้า Faucet Pay เท่านั้น แล้วก็เคลมทุก 1 นาทีนะคะ วันหนึ่งเคลมได้ 8 ครั้ง อันนี้แอดเนี่ยเคลมไปแล้ว 3 ครั้งก็เหลือ 5 ครั้งนะคะ มันจะแจ้งเตือนตรงนี้ ส่วน สำหรับใครที่เคลมแล้วไม่ได้นะคะ แนะนำว่าให้เหลือบขึ้นมาดูมุมขวาบนตรงนี้นะคะ มันจะมี balance อยู่ก็คือ Dogecoin ของเว็บนี้ทั้งหมดที่เขาเติมมานะ ตอนนี้เหลืออยู่เท่าไหร่นะคะ มันก็จะเขียนไว้ตรงนี้ เราก็ไปเริ่มเคลมกันเลยดีกว่านะคะสำหรับวิธีการเคลมนะคะ เราเลื่อนลงมาตรงกลาง เราจะเห็นช่องขาวๆตรงนี้นะคะ ช่องนี้เอาไว้ใส่อีเมลสำหรับ อีเมลที่เราสมัคร Faucet Pay นะคะ ขอย้ำเป็นอีเมลที่เราสมัคร Faucet Pay เพราะฉะนั้นใครไปก๊อปที่อยู่ Dogecoin มาแล้วก็มาใส่นะคะ จะไม่สามารถเคลมได้ใส่ได้เฉพาะอีเมลเท่านั้น พอเราใส่เรียบร้อยนะคะ เราก็มากดคำว่า Login แท็บสีแดงเลยค่ะ พอกดเรียบร้อยนะคะ จะมี captcha ให้เราทำ2ส่วน เราทำให้เรียบร้อยเลย แต่ว่าเว็บนี้จะมีความแตกต่างนะคะ เพราะว่ามันให้เยอะกว่าเว็บอื่นเนาะ เพราะฉะนั้นมันก็จะต้องแตกต่างกว่าเว็บอื่นแน่นอน เดี๋ยวเราทำไปพร้อมกัน แอดจะอธิบายไปเรื่อยๆนะคะ พอทำเสร็จกด Verify ตรงนี้เลยเนาะ แล้วมันก็จะโหลดเป็นหน้าเดิมให้เรา อันเนี้ยยังไม่เสร็จนะคะ เพราะว่ามันเขียนว่าให้เราเนี่ยกด Sponsor Link ของมันเนาะ Sponsor Link ก็คือแถบสีแดงตรงนี้ เดี๋ยวอธิบายก่อนนะคะ Sponsor Link เนี่ยไม่ใช่การดู PTC Ad นะคะสำหรับเว็บนี้ แต่เป็นการทำ Short Link นะคะ 1 การเคลมทำ1 Short Link เพราะฉะนั้นใครที่ทำ Short Link ไม่เป็นเดี๋ยวแนบลิงก์ไว้ข้างล่างนะคะ วิธีการทำแอดสอนไว้เบื้องต้นเรียบร้อยนะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ พอเรากดเข้ามานะคะ มันก็จะมีรูปร่างหน้าตาของ short link แต่ละอันเนี่ยแตกต่างกันไปนะคะ อย่างอันเนี้ยมันมี2 step เนาะ มันก็จะเขียนไว้ให้เราเลยนะคะ บางทีเรากดมันจะเด้งหน้าโฆษณาบ้างเราก็กดปิดไปนะคะ เนี่ยมันจะเขียนไว้ให้เราเลย บางอันก็ไม่ได้เขียนนะคะว่ามีกี่ step เพราะฉะนั้นความแตกต่างแต่ละอันเนี่ยคุณจะต้องใช้ความสังเกตของตัวเองนะคะ อันนี้พอนับเวลาเสร็จมีแท็บนี้ขึ้น งั้นเราก็กดแท็บนี้ถัดไปเลยนะคะ การทำ short link เนี่ยมันจะมีโฆษณาเด้งบ้างนะคะ พอหน้า2เนี่ยมันก็ให้เรารอเวลาอีกเหมือนกันเนาะ เราก็รอไปนะคะ แต่ละอันไม่เหมือนกันนะ บางครั้งเนี่ยเรากดปุ๊บมันก็จะหมุนอยู่ในหน้าแท็บเดียวกัน อันนี้เรียกว่าแท็บนะคะ อยู่ในหน้าแท็บเดียวกัน ถ้าเป็นในมือถือเนี่ยมันก็จะขึ้น1แท็บ2แท็บหรือจะขึ้นเป็นแท็บวงกลมข้างล่าง อย่างแอดใช้โคมเนี่ยมันจะเป็นวงกลมข้างล่าง1แท็บ2แท็บอะไรแบบนี้นะคะ แต่ละเครื่องไม่เหมือนกันสังเกตเครื่องตัวเองด้วยนะ แล้วคราวนี้ พอบางอันเนี่ยมันขึ้นในแท็บเดียวกันแล้ว บางอันนะคะ มันเด้งเป็นเหมือนโฆษณาขึ้นในแท็บใหม่ให้เราเป็นแท็บที่3แท็บที่4อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นก่อนปิดโฆษณานะคะ เราดูว่ามันมีให้เราทำ captcha หรือให้เรารอเวลาอะไรแบบนี้หรือเปล่า ถ้ามีเนี่ยเราอย่าปิดหน้านั้นนะคะ เพราะว่าน้อยมากที่จะเด้งไปแท็บใหม่ แต่ไม่ใช่ว่าไม่มีนะคะ ต้องสังเกตนะ เอาล่ะ เราก็พอนับเวลาเสร็จเราก็กดต่อไปเลย เนี่ย อย่างอันนี้ขึ้นแท็บใหม่มาเราก็รอก่อน ไม่ใช่แล้ว เราก็ปิด เพราะอันนี้เป็นโฆษณาแอดจำได้นะคะ อันนี้ก็ไม่ใช่นะคะ เราก็ปิด ส่วนใหญ่มันจะขึ้นในแท็บเดียวกันเนาะ เราจะสังเกตเห็นนะคะ short link ทำใจนิดนึงนะคะ เพราะว่า มันเป็นการดูโฆษณาอีกแบบหนึ่งที่ไม่ใช่แค่นับเวลานะคะ มันจะเป็นโฆษณาแบบเด้งให้เรานะคะ อันนี้พอเราทำ2ขั้นตอนเสร็จเรียบร้อยนะ อันนี้ก็ให้เรารอเวลาอีก ถ้าเวลาไม่ขึ้นให้เรากดไปที่หน้ามันนะคะ ตรงไหนก็ได้ มันอาจบางครั้งก็จะขึ้นเลย บางครั้งก็จะเด้งโฆษณาแล้วกดปิดโฆษณานะคะ แล้วก็รอมันนับเวลาจนเสร็จเนาะ แล้วก็กด ถ้าใครกด sponsor link แล้วไม่ขึ้นแบบแอดไม่ต้องตกใจอย่างที่บอกนะ ว่ามัน แตกต่างกันไปนะคะ อันนี้มันบอกให้รอ1นาทีเนาะ จริงๆมันเคลมเรียบร้อย มันจะขึ้นมาเป็นหน้าแรกเหมือนอันเมื่อกี้เลยนะคะ แล้วก็จะขึ้นเป็นแถบเขียวๆว่าเราเคลมเรียบร้อย แต่เมื่อกี้ ระหว่างที่รอเนี่ยแอดคิดว่าเน็ตมันช้า แอดก็เลยกดย้ำไป2ครั้งนะคะ มันก็เลยบอกว่าถ้าจะเคลมอีกให้รอ1นาทีนะ เพราะฉะนั้นคือเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปเช็คที่ Faucet Pay กัน อันนี้แอดเข้า Faucet Pay เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ request หน้ามันแล้วก็เลื่อนลงมา นี่เลยค่ะ ได้มาแล้วนะคะ 400,000 กว่าซาโตชิเลย แล้วก็แอดลองเคลมเว็บนี้นี่ 4 ครั้งติดนะคะ อันนี้เป็นครั้งที่ 4 นะครั้งล่าสุดที่สอนนะคะ ก็เคลมได้ปกติเนาะ อย่าลืมนะคะ เคลมได้วันละ 8 ครั้ง แล้วก็สำหรับใครที่ขึ้นเป็น 1 นาทีนี้แล้วก็กด request นะคะ พอครบ 1 นาทีนะ พอเรา request ปุ๊บ มันก็จะขึ้นไปหน้าแบบนี้ ให้เราเคลมอีก เว็บนี้ง่ายๆแค่นี้เลย พอเราครบ 8 ครั้งแล้วปุ๊บ เราก็ไปทำเว็บอื่นได้เลยนะคะ เสียเวลาแค่นิดๆหน่อยๆเนาะสำหรับใครที่ทำ captcha ช้าหน่อย ก็จะเสียเวลาสัก 10-15 นาทีอะไรเงี้ย จริงๆ ถ้าเน็ตแอดเร็วแล้วก็ไม่ต้องสอนเนี่ย แอดทำเร็วมากเลยนะคะสำหรับการเคลม 8 ครั้งแล้วก็ 8 short link นะคะ วันนี้แอดไปก่อนแล้วกันนะคะ พรุ่งนี้แอดก็ติดภารกิจสำคัญเหมือนเดิมนะคะ แจ้งไว้เรียบร้อยแล้วในชุมชนแล้วก็ในเฟซนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะหายไปอีกช่วงหนึ่งสัก 3-4 วัน แล้วก็อาจจะมาลงคลิปใหม่ให้เพื่อนๆนะคะ วันนี้แอดไปก่อน สวัสดีค่ะ
เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดในการรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ